มื้อนี้ปูกับตำสิพาพี่พาน้องมาใส่ลอบเอียนค่ะ
ครับผม
หรือลอบปลาไหลนั่นล่ะเนาะ
ใส่รอบ เรือตะสิออกคูเด้อ
เหลืองหุยๆเลยค่ะพี่น้อง คุณน่ะ เปื่อยดีแฮะ
ยังเปื่อยได้พอเอ้ย
อยากเฮ็ดเมนูอื่นก็บ่ให้เฮ็ด <laughs> มันตัวใหญ่หลาย
ตัวใหญ่นี่ก็ต้มเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย ต้มตัวใหญ่แล้ว
บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ปูกับตำสิพาพี่พาน้องมาใส่ลอบเอียนค่ะ
ครับผม
หรือลอบปลาไหลนั่นล่ะเนาะ
ใส่รอบ เนี่ย <laughs> รอบก่อนนี่เนาะเข้าไปใส่ มักไว้2คืนเนาะพี่น้องมันเข้าอยู่ครับแต่ว่าเข้าบ่เต็มที่ปานใดเนาะ บ่ได้หลายเท่าที่ควรเพราะว่ามักไว้2มื้อเนาะ มื้อนี้เฮาสิมา ใส่หม้อง ที่มันมีปลาไหลเลยครับ
ดงปลาไหลเนาะ
คิดว่าดงปลาไหลเลยแหละ
<laughs> ไปลุยเลย
ไปไหนคุณเลยครับ
หาหลัง คือเก่าเนาะค่ะเฮาสิแต่งไม้ก่อนค่ะ
นี่ครับ
เพื่อที่จะเอาลอบเฮาลงไปวางเนาะค่ะ
เป็นหลุมตกๆจักหน่อย
<laughs> ชึบ นี่เนาะค่ะพี่น้อง โอ้จับยากเลย ลอบเฮา เดี๋ยวตำเพิ่นสิเอาเหยื่อใส่ในนี่ค่ะ ใส่ในโตกระบอกตรงกลางมันนี่เนาะ แล้วก็ให้ปากลอบนี่ อยู่ระดับ พื้นดินเนาะเนาะ
แม่นครับ <laughs> ขุดยากขุดซ่า
<laughs> ใส่ลอบก็
เป็นจำบ่ม
ใส่แบบ
<laughs>
ใจบุญสุนทานค่ะพี่น้อง
กินแบบบุฟเฟ่ต์
ตามธรรมดา ท่านอื่นอาจจะใส่บ่หลายเนาะ แต่ว่าเฒ่าต่ำเพิ่นอุดมสมบูรณ์ค่ะ เหยื่อเพิ่นหลายเนาะ คันว่ากระปูก็หามาว่าแม่นเครื่องคุบักหอยก็คุหนึ่งว่าติ <laughs> ใส่แบบหลายเลย
ปลาไหลตัวใดมาเข้านี่ถือว่าโชคดี ได้กินแบบบุฟเฟ่ต์
<laughs>
<laughs>
ปิดปากลอบแล้วบาดนี้เราก็ หาแนวมาปิดลอบเราเนาะค่ะ เลียนแบบธรรมชาติค่ะ เขาก็จะได้บ่ระแวงนำเนาะ บุย <laughs> อ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะหลังหนึ่งเฮาไปต่อค่ะ ไปไม้ใหม่เลยเนาะเถาเนาะ
ไป
มาข่อยถือซอยบ่ เอาคุขี้กระเดียนมาคุเหยื่อมา ไป ก่อนตะเวนตกดินพอดีเลย <laughs> พูด อัดดีๆเด้อเฒ่าเอ้ย
ไปน้องบ้าน
เรียบร้อยค่ะ หาหลังแขน
เมื่อย
<laughs> เอาเรื่องอยู่เนาะ
แม่นครับผมช่วยแต่งปากแต่งหยังแต่งหม่องใส่เนาะ
จ้า
ไปเอาถารุ่นน้ำกันมื้อเช้าครับ
ไป ไปเฮือนเฮา ลิชี่ใส่ละล็อกโค
ใช่ล่ะไอ้ไปใช่ล่ะ
ฮะ อ๋อ ล็อกโคไปเลาะหาหนูเอาโลดเขาว่า ไป <laughs> ได้เวลายามรอบเฮาแล้วค่ะ
รุ่นครับพี่น้อง
ใส่รอบยามใดฝนตกยามนั่นค่ะพี่น้องเอ้ย
อยากเบิดอีกแล้ว
เมื่อคืนฝนตกแบบแห้งค่ะทั้งลมทั้งฝนเลยเนาะ เฮายามรอบแล้วนี่เฮาก็สิได้ไปเคลียร์กกไม้คือกันเด้นี่เฒ่าเนาะ งาไม้หักค่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคนเนี้ย โอ้ไปยากแฮะ นะ ลุ้นนำกันค่ะพี่น้องหลังแรกของเฮาเนาะ อย่าลุ้นผู้เดียวติล่ะ <laughs>
คือเป็นเงียบ โอ้ย เป็นไงวะคือเงียบน้ำใสๆ
นี่แปลกๆว่ะเฒ่า
โอ้ยบ่มีจักตัวเลย
ฮะ อ้าวอ้าว หลังแรกก็เป็นปินลินเลย
<laughs> โอ้ยคือบ่นอนเหยื่อสู่ท้อง
สิมักไว้ก็บ่คือเนาะเฒ่าเนาะ มันอยู่ไกลบ้านค่ะ
โอ้
โอ้
ย
โบเบเลยค่ะเอ้าบ่เป็นหยัง
เอ้ย
ลุ้นเรื่อยๆค่ะอีก4หลัง
รุ่นอีกอยู่ ว้ายว้ายว้าย
<laughs> นะ หลังที่2ของเฮาค่ะ
เงียบแท้
มันก็บ่ฮ้องนะเนาะ เอ้า <laughs> มาจั่งใดนั่น
โอ้ยคือบ่เนาะคือบ่เห็นตัว
ฮะ คือว่าจั่งซั้นล่ะเฒ่า
โอ้ย
อิหยัง
แสนมิลินพี่น้องเอ้ยสองหลังแล้ว
ห่วย มาสร้างว่าแท้เฒ่า มันสิคืออยู่บ่นี่
ไป
ฮะ
เดี๋ยวอีกอยู่ โอ้ยแค่ไหนนะคือประมาณผมนี่
ถ้าเครื่องทางแล้วยังมิดอยู่นี่
<laughs> เยอะบ่ได้กัน
ถือว่าเจ้าบ่หมานน่ะเด้เฒ่าตั้ม <laughs> ได้หลังนี่
โอ้ย เป็นยังไงวะ บ่ได้ยักตัวเลย
เอา โอ้ คือเป็นปินลินอยู่ล่ะ ห่วย
โอ้บ่ได้การบ่ได้การ
โอ้ย บ่มีความสิเว้าเลยค่ะพี่น้องเอ้ย
ได้ ไป อีกสองหลัง
โอ้ย ความหวังริบหรี่แล้วเด้
บ่ได้การบ่ได้การเยอะ ไป
อืม
โอ้โห ตามหลังเราบ่ได้ยักตัวเลย
หลังที่สี่แล้วเด้อเฒ่าเอ้ย ให้มันหมานแหน่เด้อ ให้เดี๋ยวมีแนวติดไม้ติดมือไปฝากพ่อแหน่เด้ โอ้ยลุ่นลุ่น นั่น เฮ็ดหน้าเฮ็ดตา <laughs> เฒ่าตั้ม เอาขึ้นมา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ป๊าดพี่น้อง โอ้ย
เลือดตาสิออกหูเด้อ
หุยหุยเลยค่ะพี่น้อง ใส่
โอ้
โอ้ป๊าดพี่น้อง
ย
ใส่ล่ะโอ้ย ตัวมึงทั้งลุมก็เห็นแต่เงาคือเก่าป๊าดเหลืองอุยหุยเลยค่ะพี่น้อง โอ้แม่นมันออกหูแล้วบ่เฒ่า
โอ้ย
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
คุ้มค่าแล้วพี่น้องเอ้ย่
โอ้จังซี่นี่แม เนาะ โอ้ย
ฮะ ได้ตัวนี้ถือคุ้มค่าเลยใส่หาหลัง
พอตาเห็นนี่คือสิป๊าดเลยเนาะ โอ้เฮ็ดให้เฮาใจแป้วมา3หลังค่ะพี่น้อง โอ้ยคุ้มค่าแล้วแนวนี้ หลังสุดท้ายบ่หมานก็บ่เป็นหยังแนวนี้เนาะเฒ่าเนาะโอ้โห
อู้ยใหญ่คักใหญ่แน่ใหญ่กว่าใส่ตอนใส่เบ็ดโฟมอีกตัวนี้
ป๊าดเต็มจอมบอม
ว้าดังจุบๆๆๆ
โอ้ย โอ้ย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  ข้อยบ่เคยเห็นเอียนหยังตัวใหญ่ปานนี้ ป๊าด
<laughs>
พี่น้องเอ้ยเหลืองอุยหุยอยู่ เฒ่าเจ้าโยกขึ้นไม้เบิ่งล่ะอยู่ไกลๆมุมไกลมันมืดบ่เห็นพุ่นน่ะค่ะพี่น้อง
แต่ในนี่ก็ซ้ำตัวซ้ำสองนิ้วเลย
ป๊าดนั่นช่วงโตได้นั่น โอ้ย ป๊าดอ่อนซ้อนขนาดพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ขออนุญาตปาดดูๆ <laughs> ป๊าดเหลืองอุยหุย นะไปต่อค่ะ ถือเบิดบ่มาข่อยถือซอยมา
เบิดเบิดเบิดไปนะ หลังสุดท้ายเอาไป
ไป เอา แนม อยากยามซอยน่ะ
โอ้ย
จังได ฮะ
มาเบิ่งมาเบิ่ง
โอ้ย
โอ้
คือ <laughs> ป๊าด คนละฝ่ากับเหวเลยค่ะพี่น้องขนาด <laughs> โอ้ยเอาเมื่อเอาเมื่อเถาเอาเมื่ออย่าฝ่าเท่เอาไปปล่อยหน้าเฮา
<laughs> เอาไว้นี่ละ
<laughs> ฮะ
เอาไว้นี่ละ
อ๋อ
เราสิได้มาใส่เรื่อยๆอยู่นี่
ตัวซ้ำขี่กระเดียนนี่เว้ย <laughs> เอ้ยไหน
ไปไป เอาละ
แฮะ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  เฮ้ยบ่ได้ยามเบ็ดซอยจอยไปเอา
หลัง ตัวเดียวคุ้มค่า
หาหลังได้2 ตัว <laughs> โอ้ยตัวเดียวก็คุ้มค่าคักเนาะเฮาเนาะ
คุ้มแล้วคุ้มแล้วตัวเดียว
โอ้ย ไปกลับเมื่อเฮือนเฮาบาดนี้จังไปเทให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ไป โอ้ นางอึ้งตึงแล้วนั่น
โอ้โห
จนห้องแล้วเฒ่า อะ เบิ่งผลงานเฮาค่ะโอ้มันสิออกอยู่บ่ล่ะนั่นเฒ่า
ออกยังไงล่ะ
ว้าโธ่
อุ้ย อุ้ยอุ้ยออกยังไงล่ะ
ออกได้อยู่บ่ล่ะเฒ่า
เขาได้ออกต้องออกได้ไหม
โอ
โอ้
้ โอ้พี่น้อง โอ้งูลงโค้งอยู่บัดนี้
บุญยอมออก
โอ
อุ้
้
ย
พี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นค่ะ เอียนเอียงซะมาตัวใหญ่แท้ อุ้ย อุ้ย
<laughs> บอก
จนโยดแม่
ได้ตัวหนึ่งบ่
พ่อมาเบิ่งแหน่พ่อ
โอ้ย
จนแก้มโยด
ยังแต่มันสิปรุงหูทนตัวนี่
<laughs> อุ้ยพ่อ
เอ้ย
อีพ่อหนูบ่เคยเห็นเอียนหยังตัวสิตัวใหญ่ปานนี้
มาโพดมาเรือแท้โอ้ยต้มมันเบิดเท่านั้นเนี่ย
ต้มอีกแล้วพี่น้องฮู้แล้วว่านี่ว่าสิเฮ็ดเมนูหยัง <laughs> เออ
ของมัก
อืม
อุ้ยตัวใหญ่แฮง
น้องเอ้ยสุดใจสุดยอดครับอ้าวสั่งเบิ่งเนาะสั่งเบิ่งบ่
อยากฮู้บ่ไปติล่ะไป
เดี๋ยวเอาตะไคร้
<laughs> เฒ่าตามเพิ่นอยากฮู้ค่ะว่า มันสิหนักหลายปานใดเนาะป๊าดตัวใหญ่แฮง ป๊าด สุดยอด ตีไปสักครึ่งโลละเนาะเพ่งแยงเพ่งหยังนำป๊าด
ฮะ ครึ่งโล
สุดยอดสุดยอด
ครึ่งโลครึ่งโล
ตัวใหญ่แฮง
ในการเลย
<laughs> อีพ่อบอกแล้วต้มว่าซั่น <laughs> พี่น้องเลยบ่ได้เดาเลยว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูหยัง
จัดไปใหญ่ๆนี่ตุ่มโอ้ยแซ่บอย่างนั้น
เอาจัดให้พ่อเพิ่น
ไปเอาไป ตัวเดียวถือว่าคุ้มแล้วครับ
<laughs> คุ้มค่าแฮง
ไปเอา
ไปหาเฮ็ดเวียกเฮา
ไปเดี๋ยวประมาณนี้ โอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่ สิอ่อนคัก
ใส่เองออนซอนเอง
บ่เคยพ้อตัวใหญ่ปานนี้เฒ่า ก็เลยอ่อนซ้อน
แม่นอยู่
ขนาดใส่เบ็ดโฟมก็ยังบ่ใหญ่ปานนี้ โอ้อันนี้ใส่รอบตัวเป็นๆครับพี่น้อง
แก้มจนโยดเนาะเฒ่าเนาะ
มื้อนี้เราใส่ก็ถือว่า บ่มันเด้แต่ว่าเราเห็นได้ตัวนี้คุ้มค่านะ
แม่นอยู่
เนาะ
ได้ตัวเดียวหนึ่งเนาะเฒ่าเนาะ
มื้อนี้เรา ต้มเนาะจังได๋ก็ต้องต้มว่าซั่นเด้
แม่น
พ่อเฒ่าเพิ่นว่า
เฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง
เพราะงวดก่อนนี่เราไปใส่รอบมาบ่ได้ต้มให้พ่อเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้ต้องต้มแล้วครับพี่น้อง บาดนี้เราก็ค้างไฟแล้วเนาะ
จ้า
จักหน่อยก็ขึ้น เวที
แม่
จักหน่อย
เมนูเสริมเฮาก็ง่ายๆมื้อนี้ ก้อยบักหอย ก้อยหอยเชอรี่
ครับ เนาะมี2เมนูครับ เท่าที่หาได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ หาหม้อต้มปลาไหลเปียอีกอยู่เนาะ
จ้า
อ่ะเข้ามาเฮ็ดก้อยหอยก่อน
หอมข้าวคั่วแฮะ ลุยเลยเนาะเฮาเนาะ
เลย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 
พ่อตาเราว่าซีมหลายๆนะแม่เว้ยเราว่าอ่ะเอาอ่ะ
อุ้ย
เฮีย หล่นสอน
อืม
เอาวะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs>
อืม
จะมาหอมห่วยๆแต่พ่อใหญ่ ต้องใส่อันทัพพีสองอันเด้นี่จังสิเอาออกได้
มันใหญ่คัก
เออ
อุ้ย
พู้นน่ะโอ้ยเปื่อยดีแฮง
ยังเปื่อยได้พอเลย
อืม เบิ่งข้อยเสี่ยงอันนี้ไว้ก่อน <laughs>
ให้พี่น้องเบิ่งครับกันโอ้ เป็นปลาไหลใหญ่
เพิ่นใส่เองเพิ่นก็ออนซอนเองเพิ่นเด้พ่อ
โอ้ย
เพิ่นก็อุ้ยอุ้ยอยู่ซะมาตัวใหญ่แท้เพิ่นว่า
บ่ว่าเด้ลูกเอ้ย
ที่แรกเนาะพ่อเนาะที่ได้ตัว้เป็นๆใหญ่คักขนาดนี้
โอ ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ที่ใหญ่กว่าหมู่
ครับ
จนขนคิงลูก
ว่ามันเบิ่งบ่คักว่ามันหูโป่งน่ะ
<laughs>
โอ้ยดูแล้วมัน
อุ๊ยๆๆหล่น
หล่นทั้งนี้ลูก
อุ้ยหล่นหล่นหล่น
มันเอียงมันเอียงไคอยู่ดอกเราอยู่แค่มา ไปใกล้ๆพ่อตาก่อน้เนี่ย
โอ มันเว้ย ตุ่มเอียนใหญ่ หอมห่วย
พ่อตา ถูกใจพ่อตาคักนะ
แล้วล่ะครับพระเขาห้องโอ้โคตรลงงงเต็มถาดเลย
เนี่ยมา
ตัวใหญ่ข้างใหญ่เนี่ย ต้มปลาไหลกับ ก้อยบักหอยครับ แล้วพระเขาห้อง
ก้อยก้อยห้อยกระแทก <laughs> ยำซ้ำในอื่นไปได้
หนูซอยให้แบบบางอยู่เด้พ่อ
ครับผม
เรียบร้อยค่ะพี่น้องผักขาวแลงเฮาเนาะมาค่ะพี่น้องกินข้าวแลงนำกันค่ะ
มานะครับเด้อพี่น้องกินต้มเอียนครับ <laughs> มาพี่น้องมา ต้มเอียนใหญ่แห้งเลยนี่ ชวนเบิ่ง พักเห็นกันเบิ่งก่อนนะ
ผักบูรพาวะติบ่แม่นเขาเอิ้นผักโหระพา
เพราะเอิ้นเนี่ยนี่
มื้อนี้ห้ามขัดใจ อยากเฮ็ดเมนูอื่นก็บ่ให้เฮ็ด <laughs> มันตัวใหญ่หลาย
ตัวใหญ่นั่นต้องต้มเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย ต้มฟูย่อยแล้ว
อืม
เป็นอย่างอื่น บ่อัน มักคือกันคือว่าเนี่ยพอมันมักต้มเนาะ
เบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่ง ขนาดต้มแล้วค่ะพี่น้อง ก็ยังเห็นความเหลืองอุ่ยหุ่ยอยู่เนาะอู้เนื้อฟูอุ่ยย้วยเลยค่ะ พู้นนะเมนูแต่ละอย่าง ต้มเอี่ยนนี่ถ้าจะให้แซ่บเนาะ ต้อง บ่เอาไส้ออกเนาะแล้วก็ให้มันมีเลือดนำเนาะพ่อเนาะ
อืม
มันจะเข้มข้นค่ะพี่น้อง
โอ้ย คันสมมุติมันตายจังว่าต้มก็บ่แซ่บคือสดๆจังซี่ได
ก็รสชาติมันก็แตกต่างกันถึงมันจะแซ่บแต่มันก็สู้แบบสดๆบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
อืม แม่น
สูบน้ำอย่างเดียวพอ แซ่บแฮง
เครื่องสูบน้ำเจ้าคือเครื่องแรงดีแท้เฒ่า
ครับ
<laughs>
ทำงานบ่หยุดเลย
สมไปหามาเนาะตำเนาะ
<laughs>
สมไปหายาก
เฒ่าตั้มเลาหาแบบชิลเลยเดะเลา
โอ้ย บ่เก่งแน่บ่ได้เด้อลูกเอ้ย
นั่น <laughs> ค่ะบัดนี้เดี๋ยวปูก็สิขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
ก็ทำแล้วเพราะว่า